เอาเลยไหมครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้เนี่ย ทาง ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการ ประชุมกันเกี่ยวกับ การพิจารณาคดีของยุบพรรคก้าวไกล นะครับซึ่งโดยสรุปก็คือ ศาลเนี่ย เห็นว่า จะไม่มีการเปิดการไต่สวน นะครับแล้วก็ จะมีการนัดวินิจฉัยเลยในวันที่ 7 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เพราะว่าศาลเห็นว่าในคดีนี้เนี่ย เหลือประเด็นที่ต้องพิจารณาเป็นปัญหาในข้อกฎหมายเท่านั้น ส่วน เรื่องข้อเท็จจริงปัญหาเรื่องข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย ศาลเห็นว่า มีพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว นะครับจึงไม่เปิดไต่สวนอีก อย่างไรก็ตามเนี่ย ศาลก็ได้ มีความเห็นให้ ผนวกเอาคำร้องของคู่กรณี นะครับเข้ามาอยู่ในสำนวน ด้วยนะครับซึ่ง ก็น่าจะหมายถึงในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็น่าจะหมายถึงคำร้องที่เราได้ยื่นความเห็นของพยานคือศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ เข้าไปด้วยนะครับซึ่งเป็นความเห็นทางกฎหมาย รวมถึงก็น่าจะรวมคำร้องที่เมื่อวานนี้ทางพรรคก้าวไกลได้ยื่นเป็นการโต้แย้งพยานหลักฐาน ทั้งที่เป็นพยานหลักฐานของคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็พยานหลักฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้นำเข้าสู่คดีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ อย่างน้อยเนี่ยแม้จะไม่มีการไต่สวน เราก็ได้มีพยานเพิ่มเติมเข้าไป นะครับแล้วก็ได้มีการโต้แย้งข้อเท็จจริงเข้าไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในความเห็นของพรรคก้าวไกลคือผู้ถูกร้องเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าน่าเสียดายที่ไม่มีการเปิดไต่สวน นะครับเพราะว่าในมุมมองของเราในฐานะผู้ถูกร้องเนี่ย เรายังเห็นว่าเรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยยังมีประเด็นปัญหา ที่ควรจะมีการไต่สวนให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ ส่วนประเด็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะครับซึ่ง ศาลเห็นว่าเหลือแค่ประเด็นข้อกฎหมายเท่านั้นที่จะต้องพิจารณาในคดีนี้ เราก็ยังมีความมั่นใจ ในข้อต่อสู้ทางกฎหมายที่เราได้ต่อสู้ไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประเด็นที่เราต่อสู้ว่า กระบวนการยื่นคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในการโต้แย้งซึ่งเราอาศัยเอกสารหลักฐานของกกต.เองมาเพิ่มน้ำหนัก นะครับในการต่อสู้ในประเด็นนี้ว่าพยานหลักฐานของกกต.เองเนี่ยยิ่งเป็นการตอกย้ำ ว่ากระบวนการยื่นคำร้องยุบพรรคในคดีนี้เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไร เราก็ยังมีความมั่นใจในข้อกฎหมายเรื่องนี้นะครับ ส่วนข้อกฎหมายที่สำคัญเรื่องอื่นๆเราก็มีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ว่าทำไมการกระทำของพรรคก้าวไกลที่ถูกกล่าวหานั้น ไม่ใช่การกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองหรืออาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองนะครับรวมถึงว่าทำไมจึงไม่มีเหตุในการยุบพรรคก้าวไกล นะครับ วันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะเรียนชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่ศาลมีข้อสรุปในวันนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำได้ก็คงจะเป็นการเตรียมคำแถลงปิดคดี นะครับซึ่งศาลก็กำหนดมาว่าต้องส่งคำแถลงปิดคดีภายในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ครับ
ใครจะเป็นผู้แถลงครับ
คือ ศาลให้ส่งเป็นเอกสารนะครับ เป็นเอกสารเนื่องจากไม่มีการเปิดไต่สวนนะครับที่หน้าบัลลังก์ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นการแถลงปิดคดีโดยวาจา ก็คงต้องส่งเอกสารครับ
แต่วันที่7เนี่ยค่ะ ทางก้าวไกลเนี่ย ก็จะส่งเป็นแค่ทนายความไปที่ศาลใช่ไหมคะแล้วก็จะนัด
อันนี้ยังไม่แน่ใจ
ฟังหรือว่ายังไงคะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่าวันที่ 7เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเปิดปฏิทินดูมันเป็นวันพุธด้วย นะครับซึ่ง มีการประชุมสภา ก็ยังไม่ได้คุยกันว่าจะอย่างไรครับ
ถามใจตรงนิดนึงกังวลไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับ แน่นอนก็คือถ้ามันมีเกิดการเปิดไต่สวนเนี่ย เราก็เห็นว่ามันจะทำให้เรามีโอกาส ในการต่อสู้ทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง อย่างถึงที่สุดนะครับให้มันได้สัดส่วนกับ ข้อกล่าวหาและโทษของคดีนี้ซึ่งมีผลถึงยุบพรรคการเมือง นะครับ แต่ว่าเมื่อ ไม่ได้เปิดไต่สวนอย่างน้อยก็ได้รวมคำร้องเพิ่มเติมของเราอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับทั้งพยานความเห็นของอาจารย์สุรพลนะครับทั้งคำโต้แย้งพยานหลักฐานเมื่อวานนี้ ก็น่าจะเพิ่มน้ำหนักในการต่อสู้ของเรานะครับและก็ แม้ว่าอย่างที่เรียนนะครับยังไม่ได้คิดว่ากังวลอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เห็นว่าแม้จะเหลือแต่ข้อกฎหมายแม้ว่าศาลเห็นว่าจะเหลือข้อกฎหมายเราก็ยังมั่นใจว่าการต่อสู้ในข้อกฎหมายของเรามีน้ำหนัก นะครับ
มองว่าการที่นัดวินิจฉัยโดยที่ไม่มีการเปิดไต่สวนเนี่ยเป็นการเร่งรัดการดำเนินคดีไปการดำเนินไต่สวนไปหรือเปล่าครับ
อันนี้อยู่ในดุลพินิจของศาลนะครับ เราทางผู้ถูกร้องคงไม่ก้าวล่วงอะไรไม่ได้นะครับเพียงแต่เสียดายโอกาสที่จะทำให้ คือเราก็มองในแง่ดีต่อทุกฝ่ายด้วยนะครับว่าถ้ามันมีการเปิดไต่สวน เพื่อให้ คู่กรณีเนี่ยได้มีการต่อสู้อย่างเต็มที่ ก็จะเป็นผลดีต่อการยอมรับคำวินิจฉัยด้วยแค่นั้นนะครับ
แม้จะมั่นใจแต่ว่าได้มีการเตรียมที่จะรับผลทางลบหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้เตรียมอะไร นะครับเดี๋ยว คงต้องหารือกันในพรรคนะครับว่า ในวันที่7จะยังไงเลยนะครับแค่นั้น อาจจะต้องเตรียมว่าเราจะ จัดการอย่างไรในวัน ในการฟังคำวินิจฉัยซึ่งมันจะชนกับวันประชุมสภา นะครับ
คือนอกจากวันนัด นอกจากวันนัดที่ศาลนัดแบบเร็วคือวันที่7โดยไม่ทันตั้งตัวแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยสมาชิกในพรรคหรือสสในพรรคเนี่ยก้าวไกลจะต้องไปย้ำตัวเองทำความเข้าใจให้มันตรึงกำลังกันแน่นนะคะเพราะอาจจะ มีกระแสว่าแบบมีใครมา
ก็ไม่นะ
สังกัดใหม่อะไร
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาภายในอะไรกันนะครับก็ ส่วนใหญ่ที่เตรียมก็เตรียมทำงานปกติที่ตามแผนที่เราวางไว้นะครับ
จะมีแบบสสแบบอยากเข้ามาใหม่ก็หวั่นไหว
ไม่หรอกครับ ไม่โหระยะเวลามันผ่านมานานแล้วนิ่งทุกอย่างนิ่งหมดแล้วครับตกผลึกหมดแล้ว นะครับ
หมายถึงว่าถ้ามีอะไรไป
เพราะว่า คือคดีนี้เนี่ย มันมาถึงนี่มันหลายเดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างนิ่งหมดแล้วภายในพรรค
แสดงว่าก้าวไกลก็เตรียมใจยอมรับกับที่
ไม่ใช่เตรียมใจยอมรับ ผมยังเตรียมมาทำงานอยู่วันที่8 สิงหาคม นะครับ
กรรมการบริหารพรรคที่เหมือนก็เตรียมจะถูกตัดสินหรือว่าถ้าเกิดมีผลทางลบเนี่ยได้คุยกันบ้างหรือยังคะ
คืออยากเรียนตามตรงผมเอางี้นะครับผมก็ยืนยันว่าทุกอย่างภายในพรรคนิ่งหมด นะครับ เรา บริหารจัดการได้แต่ว่าเรายังเชื่อมั่นว่าแม้ว่าศาลจะวินิจฉัยเฉพาะข้อกฎหมาย เราคิดว่าข้อกฎหมายเรามีน้ำหนักนะครับยิ่งถ้า ใครได้เห็นเอกสารหลักฐานที่ผมแถลงไปเมื่อวานนะครับซึ่งไม่ได้ออกมาเผยแพร่นะครับเพราะว่ามันเอกสารภายในผมว่ายิ่งมั่นใจนะครับ
โครงการดิจิทัล เงิน10,000 บาทเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ
โอเคครับโอเคครับ
เจอกันวันที่8เจอกันวันที่
เจอกันวันที่8 สิงหาคม
นึกว่าวันที่7
เจอกันใน
ก็เจอ
เจอกันแบบไหน พี่กอบเจอกันแบบไหน
เจอกันตอนเวลาทำงาน
ที่แบบ
เฮ้ยวันที่8 สิงหาคมเราตั้งกระทู้สดนายก
เออ เจอกันขณะทำงานครับ
พี่ต๋อมครับมีการพูดถึงเรื่องว่าถ้าเกิดในกรณีที่คำวินิจฉัยของศาลออกมาเป็นลบต้องยุบพรรคเนี่ยครับมีการเตรียมพรรคสำรองเอาไว้แล้วเพื่อรองรับกับสส
ยังไม่ถึงเวลาผมคิดว่าเรารอฟังคำวินิจฉัยก่อน นะครับ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องตั้งพรรคใหม่หรือว่า
ยังไม่ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลาที่จะคุยกันเรื่องนั้นในพรรค
หรือว่าถึงยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกกับสื่อ
เลยนะครับ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกกับสื่อหรือเปล่าอาจจะมีพรรคสำรองอยู่แล้ว
โอ้ยตอนหลังเขาบอกว่าน่าจะไม่ยุบละมั้ง นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ตอนหลังใครบอก
หลายคน
นะ มีโอกาสครับเรายังอย่าเพิ่งสรุปคืออย่างนี้ ผมว่าเรายิ่งต่อสู้คดีไปเรายิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ
จะพอวันที่7แบบเหมือนมีแนวทางอะไรมาไว้วันที่8นี่พร้อมกดสตาร์ทเลย
วันที่8จะตั้งกระทู้สดถามนายกในฐานะผู้นำฝ่ายค้านดีไหม
ดี
ถ้าเกิดยุบพรรคจริงๆเรามีการเตรียมใจอะไรไว้ไหมคะ
โอ้ทุกอย่าง ตกผลึกหมดแล้วครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งสิ้นเตรียมทำงานอย่างเดียว นะครับ โอเคครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอกสาร